ฮะ
ไปนั้น
ข้างหลังข้างหลัง อยู่ข้างหลัง พี่ พี่ มายังไงกันอะ
เขาวิ่งมาจากทางเนี้ย
ครับผม เขาจะข้ามหรือไง อืมแล้วจะไปไหนอะพี่ไปส่งที่ไหน
ไปพิษโลกครับ
พิษโลกนะพี่นะ ไปพิษโลก พี่ ผมรู้แล้วทำไมชน นี่ไง เออ ผมรู้ โอ้ยจู่ๆมันจะชนได้ไงเนอะรถก็ไม่มี อืม เอาเลยพี่ถ่าย โอ้โห ดีไม่เป็นไร ใช่ นั่นแหละดินี่ไงลากไปนู่นเลย ผมรู้แล้ว มันตกล่อง อื้อหือ นั่นน่ะดิ ข้างหลังข้างหลัง ดูข้างหลัง ใครได้ยิน มาเองเลยเหรอ ถ้าพรุ่งนี้เราตรวจสอบว่าลักษณะไง
ตรวจสอบดูลักษณะการวิ่งของรถไฟน่าจะเป็น แผงกั้นน่าจะลงแล้วคันนี้น่าจะ พยายามลอดออกมานะ
นี่สองขบวนใช่ไหม
เป็นขบวนเดียว
แล้วคนขับนี่เป็นอะไรมั่ง
เท่าที่มานี่คือคนขับ ไม่อยู่แล้ว
ไม่อยู่แล้ว เป็นผู้หญิงผู้ชาย
ตอนนี้ยังไม่ทราบเหมือนกันเนาะ
ต้องไปตรวจสอบก่อน
ตรวจสอบอีกทีหนึ่ง
แต่ลักษณะรถนี่ที่มาทำไมถึงถูกชนนะพี่ดูจากลักษณะ เขาขับมายังไงฮะ
การขับมาน่าจะขับมาจากทางด้านวัดใหญ่
ครับผม แล้วก็มาตก
เอายังไงดีก็คือน่าจะเป็นช่วงจังหวะที่รถไฟวิ่งมาพอดี
แล้วจะถูกชนหรือรอการตรวจสอบก่อน
ก็เดี๋ยวรอการตรวจสอบอีกทีหนึ่ง
โอเคครับขอบคุณครับ ขบวนเดียว
เข้ามาเลย สินค้าเลย เนี่ยกำลังถอยมายกแล้ว
ใช่
นั้นเรากำลังจะมาไหนไปไหนครับเรามาจากไหนครับ
จากบางซื่อจะไปพิษณุโลก
อืมเป็นรถบรรทุกเป็นรถบรรทุกน้ำมันเหรอครับ
ครับ
แล้วตอนนั้นจังหวะนั้นตอนนั้นเรายังไงครับถึงสภาพแบบนี้ได้
ยา 108มา16 ช้า60 ครับทางกลาง
ก็ ทางขบวนมาก็
ทราบ
พอมาใกล้ๆทางตัดถึงได้เห็นรถยนต์
อ่ะ อ๋อ
ก็เลยหยุดไม่อยู่แล้ว
เหรอครับตอนนั้นปิดกั้นก็คือปิดกั้นปกติ
ลงปกติหมด
ปกติหมดเลยใช่ไหมอ๋อแต่รถเก๋งเขามาจากฝั่งทางด้านนู้นหรือด้านนี้ครับ
ไฟ ทางครับ มาจากด้านนี้
ด้านนี้เหรอครับอืมแล้วตอนนี้คนเจ็บเขาไปไหนพี่
ไม่ทราบเหมือนกัน
ไม่อยู่เลยนะอ๋อตอนนั้นคือไม่อยู่แล้วใช่ไหมคือเขาตัดหน้ารถไฟเลย
ไม่อยู่
โลบางพลี
ครับ
อ๋อครับผมเรามุ่งหน้าไปไหนนะ
ขบวน216
ใคร
พี่กำลังไป
ไปทางล่อง
พิษณุโลกใช่ป่ะ
ใช่
อ๋อครับผม
รับทราบ
พี่กับอันนี้เขาเรียกว่า
รอพกร
ขบวนรางที่อะไรครับราง
108 อยุธยาว2
ขบวนที่633
633
มาเสาในก่อนนะครับเดี๋ยวรอตามหลัง 2 ปีเปลี่ยนเดินทางล่องครับ
เป็นรถดีเซลอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะรถไฟดีเซลอะ
เป็นขบวนรถน้ำมันดิบ
น้ำมันดิบอืมครับผม
นั้นรับแจ้งอย่างไรบ้างครับ
อ๋อได้รับแจ้งว่ามีรถ กับรถไฟชนกันนะครับ ประมาณ ตี 4กว่าๆนะครับ
ครับ
แล้วแจ้งมาจาก กู้ชีพเกาะเรียนครับ
มาเห็นภาพไง
ก็เห็นสภาพก็รถก็อยู่อย่างนี้เลยครับ ครับผม
แล้วส่วนคนนะ
ส่วนคนก็เห็นก็บอกประชาชนก็บอกว่าวิ่งหนีไปแล้วครับ นะครับ
เป็นผู้หญิงผู้ชายครับ
เป็นน่าเป็นผู้ชายครับ
อ๋อ
ครับผม
ประชาชนบอกว่ามากี่คน
มาคนเดียวครับ
มาคนเดียว
ใช่ครับ
แต่ตอนนี้ยังไม่รู้ไปไหน
ใช่ครับหนีไปไหนไม่ใครรู้ครับ เนี่ย
ลักษณะการชนเป็นยังไง
ลักษณะน่าจะมันรถน่าจะตกร่องครับ ตกร่องแล้วก็รถไฟเขาก็กดอูด3-4 รอบเนี่ยครับ แล้วคนก็วิ่งหนีออกจากรถไปเลยครับ
อ๋อ
ครับ
ชนไปแล้ว
ใช่ครับอันเนี้ย
โชคดีไหมมันยังเจ็บ
แต่ก็โชคดีของเขาครับมันไม่เป็นไรมากครับตรงเนี้ย
ปกติตรงนี้เกิดอุบัติเหตุบ่อย
บ่อยมากครับตรงเนี้ย
เบื้องต้นตอนนั้นล่าสุดที่ชนอะไร
เพราะฉะนั้นชนมอเตอร์ไซค์กับ สองคนเสียชีวิต นะ
แม่กับลูก
ใช่ครับครับอันเนี้ย
กี่ราย
สองรายครับ
เป็น
เป็นเพศหญิงทั้งคู่ครับ ที่เสียชีวิตคราวที่ผ่านมาครับตรงนี้
ประมาณ
ใช่ครับตรงนี้นะครับ
สาเหตุหลักที่เกิดอุบัติเหตุรถชนก็คือ
ปิดกั้นมันสั้นไปหน่อยครับตรงนี้มัน
แล้วทำให้คนที่ขับรถก็คือเดือดร้อน
ใช่ครับใช่ครับตรงนี้ครับตรงนี้ ถ้าให้ดีก็ขอให้ทำให้มันยาวขึ้นกันหน่อยมันน่าจะดีปลอดภัยกว่าประชาชนครับเพราะตรงนี้เกิดเหตุบ่อยมากครับตรงนี้ ครับผมครับ
ใช่ส่วนใหญ่ล้อ
<laughs>
ยินเสียงอะไรบ้างครับ
เสียงรถมันฟรีอ่ะมันตกร่องแล้วมันฟรีเงี้ยมันก็วิ่งมา
ฮะ
เราก็วิ่งออกมาดูอ้าวรถไฟก็ช็อปสองเที่ยวนะแบบคล้ายๆแบบชะลอนะไม่ใช่ว่าเขาจะชนเลยนะ
เขาบีบแตรไหมฮะรถไฟ
บีบแกยาวเลยช็อปเลยแล้วลากแบบลากเกียร์ลากเบรก แล้วก็โดนค่อยๆไม่แรงเท่าไหร่
เสียงดัง
มันจะดังแน่นนะดังตึ๊บ แค่นั้นนะมันไม่ดังมาก
แล้วน้าออกไปดู
แต่น้ายืนดูตรงนี้แล้วแต่ก็นี่มันฟรีแล้วว่าวัยรุ่นมันก็มาฟรีเครื่องแร่งเร่งกันนะแถวเนี้ยนี่มันไม่มี
แล้ว
แต่คนนั้นไม่เห็นหรอก
น้าเห็นลักษณะตอนแรกที่มันตกไปไหมครับ
คง ก็หัวมันห้อยมาเฉย
อ๋อแล้วมีคนกำลังทำอะไรไหมตอนนั้น
เราก็ ไม่เห็นแล้วเราก็เอ๊ะมันอะไรเราก็ไม่ค่อยได้สนใจก็ห่วงของในบ้าน เลย
เห็นเลย
เห็นนะตุบพอดีแค่นั้นเนี่ย
แต่ตรงนี้เกิดบ่อย
เกิดบ่อย ส่วนมากจะเมากันมามั่งอะไรเงี้ย มาชนไม้กงไม้กั้นอะไร ที่จะเจอนะมอเตอร์ไซค์ที่ชนไม้กั้นกิ้งกันแล้วโอ้โห
บ่อยมาก
บ่อยมาก
ไม้กั้นนี่น่าจะทำให้ใหญ่
ก็น่าจะทำให้ยาวอย่างด้านโน้นนะก็จะดีขึ้นเพราะไม่งั้นมันไม่แหวกเนี่ย
สั้นเลย
พอแหวกแล้วไม่พลาดตกเนี่ย ตกก็จบนะ
อันนี้โชคดีนะที่ไม่เป็น
ก็โชคดีนะผมไม่เปิดประตูดูว่าไม่มีคนมีถุงลมเนี่ยแล้วก็
คนไหน
เนี่ยไอ้รถขาว
หายไปแล้วไม่มีคนแล้ว
หายไปแล้ว ผมวิ่งไปไหนไม่รู้
สาเหตุที่เขาหนีนี่คิดว่าอย่าง
ก็เขากลัวว่า ความผิดนะมั้งหรือจะมีของอะไรหรือเปล่าในรถแต่ตกใจก็เพ่นแล้ว
ก็อยากเตือนไงบ้างให้ระวัง
ก็ระวังกันหน่อยส่วนมากจะมาดึกๆเนี่ยตี 3ตี 4เนี่ยมันก็จะเมากันมามั่งส่วนมากนะส่วนมากนะ
ฮะ